วิธีทำให้กีหายเค็ม อ่า พี่อยากจะบอกว่าโลกเรามันมีวิธีการถนอมอาหาร เช่นการแช่อิ่ม หรือเชื่อม ลองดู กีเราจะหวาน ถ้ามีคนแขวะไม่เลิก ทำไงดีคะพี่มะเขือ แขวะคืออะไรอะ แขะ แขะ คืออะไรอะ เลิกชอบเพื่อนไม่ได้ค่ะ ซึ่งเพื่อนคนนั้นเป็นแฟนกับเพื่อนอีกคนของเราทำไงดีคะ อ๋อ ก็ชวนเพื่อนนะคะ ไปม็อบทั้งสองคน แล้วให้อีกคนนึงอยู่ไฟกับคอฟอ เดี๋ยวมันก็ตุยเองค่ะ วันหนึ่งมีคนเดินเข้าป่าใส่รองเท้าแสนแพง ถือกล้องถ่ายรูป มีคนตามไปด้วยตั้งเยอะ ถ่ายรูปนิดนึง อันนี้คำถามหรือ หรือกะจะลากกูเข้าคุกอีดอก มีต่อ มีต่อ มีคนบอกว่าขึ้นไปโดยไม่บ่นว่าเหนื่อยเขาคือใครคะ พันบุญไงอีดอก เฮ้ยแต่พันบุญก็ไม่ได้ลูกนัดหรือเปล่า ลูกนัดไง คือต้องทำไงถึงจะได้เข้าไปอยู่ในวัง อ๋อ ก็ลองเปิดแอร์ที่แบบ ไม่เย็น ทำให้แอร์อย่าเย็นมาก เดี๋ยวก็ได้ไปเลยค่ะ วังทวี เขียวสีอะไรคะ กินอยู่ค่ะ แล้วกินข้าวยังคะ แป้งศรีจันทร์ทาวันอังคารได้ไหมครับ เปลี่ยนตัวเอง เพื่อคนชอบเราควรทำไหมคะ ถ้าเปลี่ยนเพื่อตัวเราให้มันเป็นตัวเราที่ดีขึ้นอ่ะ ควรทำ แต่ถ้าเปลี่ยนเพื่อคนอื่นอ่ะ พี่ว่า ถ้าเขารวยก็ลองเปลี่ยนดูค่ะ แต่ถ้าไม่ก็ไม่ต้องค่ะอีดอกเสียเวลา ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ไม่เข้าใจว่ามันอะไรขนาดนั้นอีดอก เสื้ออยู่ไหมคะ อยาก support ไลฟ์สไตล์พี่มอฟอโอ้ย I love มากแฟนคลับแบบนี้จริงขายอยู่ค่ะลูก ทัก ดี เอ็ม มาได้เลยค่ะ ตัวละสามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเท่านั้น อยากมีผัวรวยแต่แม่ไม่ให้มีทำไงดีครับอ่า เดินเข้าไปบอกแม่อย่างนุ่มนวลว่า แม่ครับ ถ้าตอนนั้นแม่เลือกมีผัวรวยตั้งแต่แรก เราคงไม่ลำบากขนาดนี้หรอก ให้ผมมีผัวรวยเถอะ ถ้าจีวรไม่เป็นสีส้มพี่มอขออยากให้เป็นสีอะไรครับ สีม้าลาย แกลองคิดคิดภาพ imagination ดูนะ แบบ เฮ้ย เก๋ไหมเลิศออก ผมเรียนออนไลน์เบื่อเหงา เลยดูอนิเมะแม่ก็ด่าผม ดูทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมอาบน้ำมาสี่วันแล้วทำไงให้แม่เข้าใจดีครับ พี่ว่ามันยากที่จะทำให้ผู้ผู้ใหญ่แบบเนี้ยเข้าใจ เราต้องตัดหางปล่อยแม่ไปเลย ทิ้งไปเลยแล้วไม่ต้องอาบน้ำต่อชีวิต พี่จัดการยังไงกับความไม่ชัดเจนครับ พี่ลองใส่แว่น แล้วก็อาจจะเป็นคอนแทคเลนส์บางทีถ้าเราแบบเออวันไหนไม่อยากใส่แว่นอะไรอย่างนี้ อันนี้คือคำตอบเหี้ยนะคะ แต่ถ้าคำตอบดีๆก็คือว่าอย่าไปเสียเวลาค่ะ ไปหาคนที่ดีคนที่พร้อมจะจริงจัง แกกำลังเข้ามาดูสตอรี่พี่อยู่ ไม่ยากนะคำถามเนี้ย ยังไงกับเพื่อนที่บอกรอบนี้พอแล้ว แต่พอเขามาง้อก็กลับไปหามันทุกรอบ ปกตินะ ถ้าเป็นเพื่อนดีหรือเพื่อนที่ดีจะทำไม ยืนกินอาหารหมารอเพื่อน นี่คือเพื่อนที่ดี เพราะฉะนั้น ไอติมมิจิจะรสเค็มหรือหวานดีครับ อันนี้แล้วแต่เจ้า บางเจ้าเค็ม บางเจ้าหวาน บางเจ้าเปรี้ยว หรือบางเจ้าอาจจะเผ็ด อันนี้ก็สุดแล้วแต่เลย ยี่ห้อไหนที่หนูรับทาน ตู่กับลุงป้อมอยากได้ใครเป็นแฟนมากกว่ากันครับ ชีวิตกูต้องมาเลือกอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ขนาดกูเลือกนายก กูยังไม่ได้คนที่กูเลือกเลยอีสัตว์ กูต้องมาเลือกอะไรแบบนี้คะ งง แต่เขาไม่ชอบแต่เขาก็ยังมาทำดีด้วยเพื่อหวังให้ชอบแบบนี้คืออะไรครับพี่มะขาม อ่ะตั้งสติก่อนนะไอ้ดอก เขาทำดีเพราะว่าเขาเป็นคนดีหรือเขาทำดีเพื่อหวังให้เราชอบ อันนี้ต้องมีสตินิดนึง เพราะกูก็เคยเป็นอีดอกมโน ไก่กับไข่พี่มะขวิดชอบอะไรนอกจากเงินคะ ไม่ชอบอะไรแล้วค่ะ ชอบเงินค่ะ ไม่ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วค่ะ เงินคือทุกอย่าง คงเป็นเงินเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันเหงา ก่อนกินไอติมต้องเข้าเวฟไหมคะ ก่อน พี่เคยลองเข้าฟีโน่แล้วอีดอก เร็วกว่าค่ะ หรือว่าจะเป็นมีโอ อีเหี้ย อยากมีลูกแต่ไม่อยากท้อง feel แบบรับเด็กกำพร้ามาเลี้ยงเราผิดเหรอทำไมมีเด็กคนด่าเราปัญญาอ่อน หนูอยากจะเลือกอะไรให้ชีวิตหนูหนูทำเลยค่ะ ไม่ต้องไปฟังใครค่ะ เนาะขนาดอีดอกนายกยังไม่ฟังคนทั้งประเทศเลยอีเหี้ย เอาเลยค่ะลูก แต่พี่จะมีเพจเป็นของตัวเองคะเห็นแต่เพจของเพื่อน ฟังนะ นั่นคือเพจของพี่ค่ะ แต่มันชื่อเพจของเพื่อน ศาสนากับสังคมไทยมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเสรีของไทยในเชิงมหภาคและจุลภาคอย่างไร หนูฟังนะ ถ้าพี่ฉลาดขนาดนั้น พี่ไปเป็นนายกไปเป็นผู้นำประเทศแล้ว เอ๊ะ หรือว่าไม่ต้องฉลาดขนาดนั้นก็ได้ พี่ชอบกินสับปะรดนะคะ แล้วก็ชอบกินกล้วยด้วยค่ะ เอ่อ เพราะว่าสับปะรด <laughs> เอ่อ ชอบกล้วยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าอยู่ต่างประเทศจะมีกล้วยหลายแบบ การเข้าสังคมทำให้เราเรียนรู้และปรับทัศนคติตนเองใช่ไหมคะพี่มะยังพันเต ใช่ ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเราเข้าคณิตปุ๊บ เราจะคำนวณเก่งเลย หรือถ้าวันหนึ่งเราเข้าอังกฤษ เราจะรู้ภาษาอังกฤษอีดอกเชื่อไหม ความรักที่ดีสำหรับพี่คืออะไรเหรอคะ ความรักที่ดีคือความรักที่รวยค่ะ อันนี้พูดเล่น ความรักที่ดีคือความรักที่ support กันในทุกๆเรื่อง อยู่ด้วยกันแล้วเจริญเติบโตไปด้วยกัน อยู่ด้วยแล้วดีกว่าอยู่คนเดียว พี่มีคนมาจีบเรื่อยๆใช่ไหมคะ แค่แกล้งว่าเหมือนไม่มีเพราะคอนเทนต์ คือถ้าเขามาจีบเราแล้วเราไม่ได้ชอบเขา คือพี่จะไม่นับค่ะ แปลว่า แปลว่าไม่มีค่ะอีดอก หน้ากูดูฉลาดขนาดนั้นเลยเหรออีดอก กูเป็นคนสวยค่ะ ไม่ใช่คนฉลาด กูรู้จักแต่เอนโดฟินเนี่ยอีดอก ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหมเนี่ยค่ะ ต้องยากไปอีสัก จัดการกับอีพวกใจร้านยังไงดีคะพี่มะเขือ วิธีที่จะจัดการเขาก็คือ ทำตามแบบเขาค่ะลูก สมัยนี้ต้องล่านแล้วปะ เอาอะไรไปเป็นคนดีเอ่ย บอกตัวเองด้วยนะกลัว ส้มแขกแล้วใครเจ้าของบ้าน ทำไมสี่เหลี่ยมถึงไม่เรียกวงกลม ทำไมวงกลมไม่ใช่สี่เหลี่ยม อ่ะครับ ขนาดรัฐบาลหนูยังเรียกว่าควายได้เลย หนูจะเอาอะไรคะ อีดอก เจ็ดเดือนเป็นพี่น้องแล้วบริหารเจ็ดปีเป็นอะไรคะ บริหารเจ็ดปีก็คือเป็นเหี้ยอะไรอะคะอีสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรเอ่ย ออกได้แล้วมั้ง เป็นกูกูออกแล้วนะอีดอกทองเขาด่าทั้งประเทศ วันอังคาร แล้ววันไหนถึงจะได้เดิน อังคาร เดิน ชอบเพื่อนคนนึงมากค่ะ แต่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า ควรทำไงคะ อ่า ก็เป็นเพื่อนไงคะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินเราถึงเยอะมากๆเนี่ย แนะนำให้ไปเป็นลูกค้าเขาเลยค่ะ อยู่ที่เงินอีดอก โอเลี้ยง ทำไมเราจ่ายคะ พี่มะละกอ โอเลี้ยง เออ โอ โอเลี้ยงอ่ะ โอก็จ่ายดี โอมาให้เราจ่ายทำไมโอ ไม่เข้าใจ แขวะก็คือแสะนั่นแหละค่ะ แสะคืออะไร พี่มะเดือกจะเลิกขายสวยครับ เลิกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเคยขายกีแล้วค่ะมันขายไม่ได้ กูก็เลยต้องขายสวย พี่ขอโทษจริง แม่บอกว่าอนาคตแม่อยากให้เรามีผัวรวยแต่หาไม่ได้แม่จะหาให้เอง หนูควรพูดอะไรกับแม่ต่อดีคะ ก็บอกแม่ไปนะคะว่า ขอบคุณนะคะ ที่กล้าจะสอนหนู หนูชอบดูสตอรี่แม่มาก อ๋อ แล้วแม่หนูไอจีอะไรอ่ะ เออ เดี๋ยวพี่ไปตาม พี่อยากดูสตอรี่แม่หนูเหมือนกัน สนุกใช่ไหมเลิศใช่ไหม ความหมายของคำว่าสวยคืออะไรคะสำหรับพี่ คือพี่ค่ะ ถ้าเดือนหน้าตุลาแล้วใครจะมาแทนคะ ตุลา อ่ะ ใครมาแทนตุ ใครล่ะ มัวแต่นั่งดูสตอรี่พี่มะสวย ไม่ได้ไปทำการบ้านเลยค่ะ โง่ต่อไปนะคะ ขอให้สอบตกค่ะ เรียกกูมาสวยดอก รีวิวช่วงนี้หน่อยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเที่ยงคืนพอดีนะคะ ก็มืด แต่ว่ากูก็ยังอุ่นข้าวกินเนาะ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่อยากให้ทุกคนออกมากินข้าวพร้อมกัน พี่มะเขือลงสตอรี่ขนาดนี้แนะนำให้ไปทำหนังสั้นเถอะค่ะ <laughs> อีดอก ได้ ได้ เดี๋ยวทำเนาะ เป็นแบบหนังสั้นสิบห้าวิพอแค่อีดอก พี่มอขอค่ะ ผู้ที่มาจีบโปรไฟล์ดี นิสัยดี แต่เป็นสลิม หนูควรไปต่อไหมคะ ถ้าโปรไฟล์ดีจะเป็นสลิมไหมคะ ถ้านิสัยดีจะเป็นสลิมไหมคะ ฝากให้คิส แล้ว ลดน้ำหนักมาสามปีแล้วค่ะ ไม่ผอมสักทีทำไงดีคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราให้ลุงตู่อยู่ต่อ ให้อยู่ไปอีกนานๆเลย พี่เชื่อว่าเดี๋ยวก็ลงอีกเยอะ พี่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ ประมาณเอาดอกไม้ให้คนที่ชอบแล้วเขาคืนให้ แล้วเพื่อนของเขาก็หัวเราะใส่ เคย เคยชอบคนคนหนึ่งแล้วเหมือนกลุ่มเพื่อนมันรู้เวลาเราเดินผ่านอ่ะ มันก็หัวเราะใส่เราทั้งกลุ่ม ซึ่งแบบ โอ้โห ตอนนี้คือหน้ามึงเหมือนงูเหลือมมากค่ะอีสัตว์ ไม่มีแขวะค่ะ ไม่ใช่แขวะ คืออะไรอ่ะ พี่ พี่ไม่เข้าใจ คือพี่งงมาก คือพี่ไม่ได้ เติบโตมากับภาษาไทยหนูเข้าใจไหม มันไม่ใช่ภาษาแรกของพี่ พี่ก็เลยแบบ <laughs> อะไรอ่ะ หนูอยากขายของออนไลน์มากๆค่ะ แต่หนูอายกลัวขายไม่ได้ หนูควรทำยังไงดีคะ แปลว่าหนูยังไม่ได้อยากขายมันจริงๆค่ะ ถ้าหนูอยากขายจริงๆ หนูจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะขายมันค่ะ แล้วก็อย่าไปอายค่ะ อีดอกเราทำกิน ผิวพี่สวยมาก มีวิธีดูแลยังไงพิเศษไหมคะ อันนี้จริงจังไม่จริงโจ้นะคะ พี่มอขอ ถ้าโจ้น่าจะอยู่ในคุกแล้วค่ะ ผิวพี่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ พี่ทาน้ำมันมะพร้าวทุกวันค่ะ แล้วก็ครีมบางอีดอกกูจำชื่อไม่ได้อะภาษาอังกฤษ เคยแอบชอบคนคนหนึ่งเขาน่ารักมาก อยากมีความสัมพันธ์ด้วย แต่ติดอยู่อย่างเดียวเขาอยู่ในกระจก อยากให้พี่มะเขือแนะนำหน่อย ทานยา ทานยาตามหมอสั่งนะคะ สู้ๆ พี่มะขามดูแลหุ่นยังไงคะ ขอวิธีค่ะ กำลังเริ่มออกกำลังกาย ก็จ้างเทรนเนอร์หล่อๆสักคนนึงอะค่ะ ให้เรารู้สึกแบบอุ๊ยดอกอยากไปออกกำลังกายจังเลย อยากเจอเทรนเนอร์แค่นี้เองง่ายๆ ถ้าพฤหัสบดี แล้วเมื่อไหร่พฤหัสจะปรับปรุงตัวให้ดี อยากเห็นพฤหัสดีครับ อีสัส พี่มะเขือคะเพื่อนในกลุ่มชอบอวดแฟน มีหนูคนเดียวที่ไม่มีแฟน หนูควรรู้สึกยังไงดีคะ เวลาที่เพื่อนมาอวดค่ะ อ่ะ พี่แนะนำให้แย่งแฟนเพื่อนเลย จบจบไป รออะไรอ่ะ อวดเก่งนักอะ จะเจอมะเขือตามที่ไหนได้บ้างครับ <laughs> ในวังได้เลยค่ะ ก็เจอเจอกันได้ในวัง แล้วก็บางทีก็เป็นนาตาชาอยู่ในม็อบ <laughs> เซฮายกันได้